งานเงินความรัก
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากเน้นในส่วนของงานนะคะ ก็จะมีเป็นในส่วนขององค์พญานาคราชนะคะ
ค่ะ
มหาราบ มหารวย แล้วก็มหาจักรพรรดิค่ะ
ต้องซื้อกี่เส้นนะมหาลาภมหารวยมหาจักรพรรดิต้อง
โอ้
โอ้
ใส่หลายเส้นไหมคะ
แนะนำให้ใส่หลาย ๆ เส้นคู่กันค่ะเพื่อเป็นการหนุนดวงชะตา
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นการหนุนนำกันค่ะ
อืม
ว้าว
ใช่
อา
ทุกอันนี้คือผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
ใช่ค่ะเป็นการผ่านการปลุกเสกโดยพุทธคุณสายขาวค่ะ แล้วก็อาราธนาแบบสายสิญจน์ซึ่งของเราก็เป็นการยึดหลักของสายหลวงพ่อทันใจค่ะ
อือฮึ อ
อ๋
เป็นการ
ื
ใช่
ม
อ
อาราธนาแบบสายสิญจน์เลย
ค่ะ
อืม
ดีอะ
แนะนำทีละคนดีกว่าอ่าเริ่มจากน้องเล็กของเรา
ค่ะ อา น้องแล
อยากได้เรื่องงานเรื่องเงินนะคะอยากเป็นแบบว่าเศรษฐีหน้าใหม่อะค่ะ
โอ๊ย
ต้องเหนื่อยเส้นไหนคะ
เอาส
เหมือนกันเลยอยากิเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อ่ะ
ถ้าในเรื่องของงานกับเงินนะคะอ่าถ้าเกิดแนะนำนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ
อุ๊ย
อืม
มหาลาภ
นับถืออยู่
อาจจะเป็นในส่วนของแบบว่า
สวยค่ะ
อเนกอำนาจนะคะ เฝ้าทรัพย์ระวังภัย แล้วก็ตอนนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ สวย
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อุ๊ยไม่
เป็น
ไอ้ชอบ
อ่าปางคณบดีนะคะ
ใช่น้ำชอบอันนี้
นี้
ซึ่งจะมีทั้งในในในดีไซน์ค่ะ
สวยมาก
จะมีสองหน้านะคะ
ค่ะ
จะเป็นหน้ายักษ์แล้วก็หน้าเทพค่ะ
อ
สวยมา
ใช่
ืม
ก
ก็คือแบบว่าคุ้มครอง
คือ
โทษ
ค่ะ
ทวีคูณเพิ่มขึ้นจากเดิมไปอีกนะคะ
นะ
คือ
ทั้งในเรื่องของแบบ protect ป้องกันแล้วก็เสริมเมตตามหาเสน่ห์ให้กับ
เอ อ ๆสวย
โอ้
ตัวเรา
อื
ยตรงเลยค่ะ
ด้วย
ม
ใช่เราอยากแต่เราอยากรู้ว่าเวลาที่เราสวมใส่แล้วเนี่ย
โดนแล้ว
ค่ะ
สมมติวันนี้เราได้กันไปคนละเส้นเนี่ยมีข้อห้ามข้อปฏิบัติหรือว่าต้องสวดมนต์หรือว่าต้องอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อ๋อ ถ้าแนะนำแนะนำให้สวดมนต์ค่ะ ก็คือเพื่อเพิ่มบารมีให้กับตัวเรา
อา
อ่า
นะคะ ก็คือโดยการสวดโดยเราจะมีบทสวดให้คุณลูกค้าสวดนะคะ แล้ว
อือ
ค่ะ
ก็สวดอธิษฐานขอพรโดยการบอกชื่อนะคะ
ฮึ
แล้วก็นามสกุลวันที่เดือนปีเกิดอายุของเราแล้วก็ขอพรในสิ่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ
น่ารัก อืม
ก็ทำปฏิบัติทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ๊ยมี
คะ
นี่ ๆ ๆ
น่ารักมากเลยแหวนก็มี
จะเป็นแหวนของพญานาคราชค่ะแล้วก็จะ
เนี่ยพี่
โอ
มีเป็น
้
อ่าลูกแก้วของมณีนาคราชอีกทีหนึ่งค่ะ
อันนี้คือลูกแก้วมณีนาคราช
ใช่ค่ะ เป็นบุญญาฤทธิ์ของพญานาคราชค่ะ
อืม
นี่
อุ๊ย แต่ชอบวงนี
ก็จะมีทั้งหมดสาม้สีนะคะ ความหมายของแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันด้วยค่ะ
อย่างสีชมพู
อุ๊ย
สีชมพูจะเป็นในเรื่องของเมตตา มีคนอยาก
ไม่ตามมหานิยม
อ้าว
เข้าหา
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็นในส่วนอำนาจบารมี
อ๋อ
มีผู้คนเคารพยำเกรงค่ะ แล้วก็มีเทวดาคอยอุดหนุนค้ำชูด้วย
อืม
โอ
อุ๊ย ถ้าอย่างงั้นก็ต้องซื้อทุก
้
สวยมาก
สีเลยสิว้าย
ใช่
นี่ไงพี่แควัน
ใช่
<laughs>
แนะนำ
ค่ะก็
จริง ๆอะ
ถ้าสีขาวอ่ะ
สีขาวจะเป็นในเรื่องของสติปัญญา
เออ
สวยจังอ่ะพี่แคทเนาะ
สมาธิรู้เท่าทันเหตุการณ์ค่ะ สามารถคน
อืม
เออ
สามารถแบบอ่าถือได้ได้ได้หลายรูปได้เลยนะคะ
เหรอคะ
ใช่
แล้วกำหนดหรือเปล่าว่าจะต้องใส่นิ้วไหน หรืออะไรยังไง?
อ่าจริงๆแล้วไม่กำหนดค่ะ เรา
อุ้ยลืม
ค่ะ
สามารถเสริมทริคเข้าไปได้นะคะ
ถอดเสื้อออก
เช่นถ้านิ้วชี้เสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ก็นี่ไง
นิ้วชี้
อา
สิบนิ้ว
ใส่ไปเลย
สิบ
ใส่ไปเลยอย่าให้ว่าง
ได้ให้หมด
ใช่
สะมีสามสี
อ่ะ
ใช่
ก็นิ่ไล่ไปเลย
แก
อืม โอ
ใส่เข้าไป
้
คือที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเหมือนคือ
เลย
modern มากอ่ะพี่แคทพี่หวานคือ่ไม่เหมือนเครื่องรางอ่ะคือเหมือนเครื่องประดับอ
ใช
c เซส
เขามีอีก
จริง
ซอรี่แบบ
นะคือเขาเป็น
มันดูเป็น
ปกติ
เขาเป็นไทย
accessory แบบ
ใช่
ดีไซเนอร์แบบตั้งโต๊ะก็มีแล้วก็เป็นแบบในส่วนของจิวเวลรี่ก็มี
อืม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 
ถ้าอย่างตั้งโต๊ะเนี่ยที่บ้านมีหิ้งพระ
อ่าใช่ก็
ค่ะ
ก็สามารถเอาไปตั้ง
เอาไปตั้ง
เอาไปได้เลย
ได้แล้วคือการดีไซน์รวมถึงการปลุกเสกอ่ะ
อืม
ค่ะ
คือเขาทำมาแบบพร้อมแล้ว
โอ้
ชอบเส้นนี้มากเลยอะความหมายอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ
คะ
เป็นปางธนบดีค่ะ
ค่ะ
ก็คือความพิเศษกว่ารุ่นเก่าคือเขาจะมีเป็นสองพระพักตร์ค่ะ
ค่ะ
คือเขาจะมีเป็นด้านหนึ่งเป็นหน้าเทพ
อืม
แล้วถ้าพลิกอะค่ะ
ค่ะ
จะกลายเป็นหน้ายักษ์
สวย
อ๋อ
ก็บอกว่าถ้าหน้ายักษ์อะค่ะ
มาก
ก็จะช่วยเรื่อง protection แต่ว่าถ้าเป็นหน้าเทพจะช่วยเรื่องเมตตามหานิยม
อ่ะ
แล้วก็ความรักค่ะ ใช่ก็คือทวีคูณความปังไปเลยในเส้นเดียว
อุ้ย
ใช่แล้วพิเศษไปกว่านั้นคือตอนเนี้ยเพิ่ง launch วันนี้วันแรกค่ะคุณแคทเป็นคนแรกที่ใส่เลย
ค่ะ
แพงไหมคะ
ถ้าเป็นรุ่นนี้น่าอืมสามพัน
อยู่ที่สาม
อืม
ใช่
พูดถึงว่าสามพันกว่าบาทสำหรับการที่เราจะเสริมในเรื่องของดวงชะตาความสบายใจดวงก็คือความสบายใจ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยจิวเวลรี่ของ
จริงใช่ใช่ใช่
RAVIPA เองอะค่ะ ก็คือจะไม่มีนิกเกิลเป็นส่วนผสม ก็คือสามารถใส่แบบไม่แพ้ไม่คันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆสามารถใส่อาบน้ำได้แต่จริงๆก็ควรถอดดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะ
อ๋อ
อืม
หมองได้
นี่
อะไรได้กันหมดแล้วเหรอเดี๋ยวนะอัน
ใช่
พี่หวานได้ยัง
นี้ก็ได้ อยากอยากบูชาพระแม่อุมาไง
ก็ดี
ไม่มีสีอื่นเนาะ
ถ้าพระแม่อุมาจะเป็นในเรื่องของ
ทำไมหรอไม่ชอบสีนี้หรอ
เรื่องความรักอืม
เป็นในเรื่องของการงาน
สีนี้สวยนะ
มันจะใส่ไม่ได้ทุกวัน
ใส่ได้เออเนี่ยสวย
ฮัลโหลน่ารักมาก
พระแม่อุมาก็เสริมพระแม่ลักษมีเพิ่มเติมไปเพราะว่าเป็นหนึ่งในเหรียญ
เออใช่ แม่รัศมีด้วย
อ๋อเหรอคะไหนพระแม่ลักษมีคะ
พระแม่ลักษมีจะเป็นในส่วนของอ่าหนึ่งในทางเป็นอันเนี้ย
สีชมพูไม่ได้ใช่ไหม่
ใช
นี่สีขาวนี่ไงใส่แบบนี้ก็ได้สวย
ขาว ได้แล้วคนละ
เย
สองเส้นอุ้ย
้
ค่ะ
พวกเราได้สองเส้นหมดเลยอ่ะ
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง Mono29 แห่งนี้ค่ะ